สวนสัตว์โคราชเตรียมส่งตัวเจ้าสาวหมูมะนาวให้น้องหมูตุ๋นแห่งสวนสัตว์เขาเขียวส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จากที่เพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งออกมาประกาศว่าหมูตุ๋นจะมีหวานใจแล้วนะครับ โดยระบุว่ามาดูตัวว่าที่เจ้าสาวของหมูตุ๋นน้องหมูมะนาวสวนสัตว์โคราช ปิดดีลหมูมะนาวไปอยู่กับหมูตุ๋นที่เขาเขียว ส่วนใครจะมาโคราชยังไม่บอก โปรเจกต์ขยายเผ่าพันธุ์ฮิปโปแคระเริ่ม ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่สวนสัตว์นครราชสีมา พบกับนายอรรถพรศรีเหรัน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย และนายธนชนเคนสิงห์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นครราชสีมา เพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าว โดยนายอรรถพรศรีเหรันได้เปิดเผยว่าทางสวนสัตว์ทั่วประเทศได้มีการประชุมตกลงพูดคุยกัน เกี่ยวกับการจัดการประชากรสัตว์และการขยายพันธุ์ของสัตว์แต่ละชนิด โดยเฉพาะฮิปโปแคระได้มีการตกลงพูดคุยกันว่าแต่ละครอบครัวมีการเจริญพันธุ์ไปมากน้อยเพียงใด จึงทราบว่าที่สวนสัตว์นครราชสีมา มีฮิปโปเพศเมียชื่อหมูมะนาว มีอายุเหมาะถึงวัยเจริญพันธุ์ และเป็นตัวเดียวที่ยังไม่มีคู่ประกอบกับที่สวนสัตว์เขาเขียวมีหมูตุ๋นนะครับเป็นฮิปโปแคระเพศผู้ ซึ่งอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เช่นเดียวกัน จึงได้ตรวจสอบและก็ทราบว่าสามารถจะนำเข้าคู่กันได้ ผู้อำนวยการของทั้งสองสวนสัตว์ก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อย จึงได้มาทาบทามที่จะเอาฮิปโปจากสวนสัตว์นครราชสีมาไปเข้าคู่กับฮิปโปที่สวนสัตว์เขาเขียว ตนในฐานะเฒ่าแก่ที่จะมาสู่ขอนะครับก็ แสดงความยินดีนะครับ ขณะนี้ขอดูเรื่องสถานที่เป็นเรือนหอใช้เวลาอีกประมาณ สามสิบ วัน เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นเตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมเรื่องของการเคลื่อนย้ายครับ ทั้งนี้สำหรับฮิปโปแคระหมูมะนาวมีชื่อเดิมว่าเงาะ เป็นฮิปโปแคระเพศเมียอายุ สิบสอง ปี น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เกิดจากพ่อชื่อชิโน่จากสวิตเซอร์แลนด์ ตายตอนอายุ สามสิบสี่ ปี เก้า เดือนครึ่งกับแม่ชื่อโคล่า ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ถือเป็นฮิปโปแคระที่มีอายุมากที่สุดในองค์การสวนสัตว์นะครับ โดยมีพี่น้องอีก สี่ ตัวชื่อซูโม่ ขนุน ทุเรียนหรือว่ายาย่า แล้วก็มังคุดที่ได้ตายไปแล้ว แต่ละตัวเนี่ยแยกย้ายกระจายกันอยู่ตามสวนสัตว์ในประเทศไทยครับ บางตัวก็เสียชีวิตไปแล้วครับ